ความหวังคือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเหลื่อมล้ำ ผู้ด้อยโอกาสจำนวนมากมายค่ะ ยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก บางคนขาดแคลนปัจจัยพื้นฐาน บางคนถูกจำกัดทางด้านโอกาสทางการศึกษา และก็มีอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ไร้สิทธิ์ในการเข้าถึงบริการพื้นฐานของรัฐค่ะ การสร้างความหวังใหม่ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการให้ความช่วยเหลือแต่คือการมอบโอกาสให้กับพวกเขาได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความหวังในชีวิตค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายพงศธรมหาวงศ์ปัจจุบันประกอบอาชีพครูนะครับ ผมฝากความหวังไว้กับตัวเองเสมอ เพราะผมเชื่อว่าการที่เรามี mindset ที่ดี มีทัศนคติเชิงบวก ก็จะทำให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับที่เข้ามาในชีวิต ผมก็หวังว่าลูกศิษย์ของผมที่ผมได้อบรมสั่งสอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ทางวิชาการ เรื่องการใช้ชีวิตในสังคม เรื่องทักษะชีวิตครับ แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมนะครับ ผมหวังไว้เสมอว่าเมื่อเขาจบออกไป เขาจะสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง สามารถอยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุขนะครับ เป็นที่รัก ของคนรอบข้างนะครับ อยากให้พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ถ้าหากเราตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว และยังทำด้วยความตั้งใจจริงใจนะครับ มีความรับผิดชอบ ไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ยังส่งผลให้สังคมดีขึ้นด้วย
ความหวังคือพลังในการเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อคนเรามีความหวัง เราจะมีแรงขับเคลื่อน มีเป้าหมาย และมีพลังในการยืนหยัดท่ามกลางอุปสรรคค่ะ ดังนั้นนะคะ การสร้างความหวังใหม่ให้กับผู้ด้อยโอกาส ก็คือการที่เราจุดประกายความเชื่อว่า ชีวิตสามารถดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะด้วยการได้รับการศึกษา การมีอาชีพที่มั่นคง หรือการได้รับการยอมรับในฐานะมนุษย์ที่มีคุณค่าค่ะ
ผมเชื่อในพระเจ้าแห่งความรัก พระเจ้าแห่งความหวังใจ ทำให้ผมดำเนินชีวิตหายใจเข้าหายใจออก ก็ยังมีความเชื่อความหวังตลอดชีวิตครับ จากพระวจนะของพระเจ้าในโรม บทที่สิบห้าข้อที่สิบสามนะครับ ขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความ ชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวจนะของพระเจ้าข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ยึดไว้มั่น เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าผู้เป็นความรักและเป็นพระเจ้าแห่งความหวังใจ พระเจ้าประกอบด้วยฤทธานุภาพ โดยพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่กับคริสเตียนบังเกิดใหม่ทุกคนทุกคนจะมีพระเจ้าอยู่ด้วย ศาสนาทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดีโดยเฉพาะอดีตผมเป็นคนพุทธ นะครับพึ่งอัตหิอัตโนนาโถ พึ่งตนเองครับพึ่งกรรมเวรบุญกรรมแต่เราจะทำกรรมดีหรือกรรมร้ายก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่ผมเชื่อ ในพระเจ้า ผมก็มีความหวังว่าพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าแห่งสันติสุข ประทานสันติสุขให้เกิดขึ้นในใจของผมอยู่ตลอดเวลาเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเราจะมีพลังสามารถทะลุทะลวงทุกอุปสรรคทุกปัญหาและเราจะรอคอยความหวังในพระเจ้าไม่เคยผิดหวังเลยครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
เราอาจเปลี่ยนโลกไม่ได้ทั้งใบในวันเดียว แต่เราสามารถเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ ด้วยความเมตตา ความเข้าใจ และความหวังที่เรามอบให้
เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือ